เหี่ยแตกเหี่ยแตนแล้วเพื่อนๆเอ้ยอากาศร้อนอบอ้าวแฮงจ้ายายทองมาสวนปลูกกล้วยเนาะจ้าตอนนี้ก็ยังปลูกบ่ทันได้แล้วอยู่ แต่ว่าบ่ปลูกมือละหลายเพื่อนๆบ่ปลูกมือละหลายเอาซ้ำแฮงของผู้หญิงเนาะจ้ะเนาะ หน่อกล้วยปลูกไปสลับไปกับป่าบักเขือจ้า ทั้งนี้ถมแล้วแล้วเพื่อนๆเอาลงหลุมเรียบร้อยแล้วจ้า อันนี้คือกล้วยน้ำว้าจ้ายายทองกับปลูก ไปหอดพุ่นนะจ้าสุดไปหอดพุ่นแล้ว แถวนี้ยังถมบ่ทันได้แล้วอยู่เพื่อนๆยังถมบ่ทันได้แล้วอยู่ ปลูกไว้อยู่ไว้กินในครัวเรือนเฮา วางแผนปลูกกล้วยเพราะว่า เบิดบักเขือรุ่นนี้แล้ว ก็สิบ่เอาจังสิแม่จ้าบ่เอาบักเขือเอากล้วยเนาะจ้าเอากล้วยไว้ แต่ว่ากล้วยมันสิใหญ่สิงามบักเขือเฮามันก็ สิอยู่ได้อีกฮอดปีหน้าพุ่นได้อจ้าบักเขือนี่เป็น พืชอายุค้างเทียกะถ้าเขาบ่รากเน่าโคนเน่า เขาก็อยู่ได้ถึง3 ปีเนาะจ้ะแต่ว่าส่วนหลายยายทองก็สิ ดันเอา2 ปีแล้วก็โละเนาะจ้ะเนาะ อันนี้บักเขือยังบ่ทันได้พอปีจ้ะบักเขือประมาณ5 เดือน6 เดือนจ้ะเพราะว่า ยายทองปลูกช่วงเกี่ยวข้าวแล้วไหมจ้ะยายทองปลูกช่วงเกี่ยวข้าวแล้ว บัดนี้ยายทองก็เลยว่าหม่องนี้มันเป็นดินแดงเป็นดินก้นบ่อแบบนั้นไหมจ้ะนั่นบ่อน้ำของยายทอง ขุดมาจากก้นบ่อปลูกบักเขือมันก็บ่ค่อยงามจังสิแม่จ้ะยายทองก็เลยวางแผนว่า เอากล้วยมาปลูกไว้นะจ๊ะเอากล้วยมาปลูกไว้ปลูกใส่ แต่ว่าฝนตกลิ้นมาใส่ยอดบักเขือก็กำลังปงกำลังงามแล้วก็มีดอกออกมาเนาะจ้ะตอนว่าแต่ว่าต้องเอาสองอย่างจ้ะ ตอนนี้เอาทั้งกล้วยเอาทั้งบักเขือ กว่าว่ากล้วยสิงามบักเขือเขาก็สิได้เก็บอีกหลายรุ่นเนาะจ้ะได้กินอีกไปโดนอยู่ จ้ะเฮ็ดอีหยังก็ต้องวางแผนไว้ก่อนการปลูกกล้วย ยายทองก็สิก้นหลุมใหญ่ๆกว้างๆแบบนี้แล้วเฮาก็กล้วย ขวดหน้าดินลงเนาะจ้ะเฮาก็เอาหน้าดินลงไปใส่ ขวดหน้าดินลงใส่อันหลุมกล้วยเพื่อนๆบ่ต้องให้เขาเต็มหลุมจ้ะป้องกันการขึ้นโคนง่ายสินะจ้ะ ถ้าปลูกกล้วยแบบนี้เขาจะบ่ขึ้นโคนง่ายจ้ะ เหยียบแน่นๆเพื่อนๆเหยียบแน่นๆเหยียบแน่นๆแล้วก็ให้หลุมเขากว้างไว้จ้ะให้เขาหลุมกว้างๆไว้ แล้วก็บ่ได้เต็มบ่ได้ถมเต็มนานะจ้ะให้เขาเป็นเวิ้งเป็นแอ่งไว้นิดหน่อยเพื่อว่าฝนตกมา ให้น้ำโหงหลุมเขาสิแม่จ้ะเพราะว่า หมองนี้มันจะเป็นดินแห้งๆพงๆยายทองก็เลย เฮ็ดวางแผนไว้ให้มีแอ่งน้ำให้หง ให้หงอันโคนกล้วยให้เขาอัน แตกหน่อไว้จังซี่แม่จ้ะให้เขาแตกหน่อไว้ เอาขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมขอบคุณผู้สนับสนุน ยายทองขออนุญาต ปลูกกล้วย ถมมันหลุมกล้วยต่อจ้าปลูกมือละซ้ำนี่แหละจ้า ปลูกมือละนิดละน้อยไปบ่ได้ปลูกเที่ยเดียวแล้วนะจ้าเพราะว่ามันบริเวณมันหลายอยู่เพื่อนๆปลูกกล้วยกันจ้าแล้วๆก็สิขึ้นเมียบ้านละจ้า